ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 111 นางมารลงมือ ยอดหญิงงามนางสามารถรับรู้ได้ถึงระดับฐานพลังของสตรีผู้แผดเสียงมา นางจึงรีบดึงกระบี่ออกจากแหวนมิติของนางในทันที จากนั้นจึงเดินมาด้านหน้าของเฉียวเฟิง พร้อมกล่าววาจาด้วยความรีบร้อน รีบหนีไปเฟิงน้อย นางผู้มามิใช่สามัญ อาจารย์ อาจารย์จะปกป้องเจ้าเอง รีบไป สายตาของยอดหญิงงามตอนนี้ นางมองจ้องเฉียวเฟิงอย่างลึกซึ้งยิ่ง ตอนนี้เพียงแค่ได้ยินเสียงสตรีลึกลับ ยอดหญิงงามก็รู้ดีว่าไม่อาจจะต้านทานผู้ที่มาได้ นางได้แต่ทุ่มสุดกำลังเพื่อหวังให้เฉียวเฟิงผู้เป็นศิษย์แห่งนางรีบหลบหนีไป หากแต่เฉียวเฟิงศิษย์ของนางตอนนี้มันกลับยืนนิ่ง ทำไมเจ้าจึงไม่รีบไป เจ้าไม่เข้าใจหรือ เจ้ากล้าขัดคำสั่งของอาจารย์เช่นข้าแล้วงั้นหรือ ยอดหญิงงามนางกล่าววาจาพร้อมจ้องมองไปที่ดวงตาของเฉียวเฟิง อีกมือก็รีบผลักไส ข้าดื้อรั้นนักท่านอาจารย์ ข้าขออภัย ยอดหญิงงามตอนนี้นางร้อนใจแล้ว และไม่ช้าเสียงสตรีที่แสนน่าหวาดกลัวก็แผดดังอีกครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า น่าฟัง น่าฟังจริงๆ เนิ่นนานเท่าไหร่แล้วที่ข้าไม่ได้เสพความรู้สึกเช่นนี้ สำนักฝ่ายธรรมะ ความรักของศิษย์อาจารย์ เจ้าสองช่างมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งยิ่งนัก ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างน่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ ไม่คิดว่าระหว่างเดินทางจะมีเรื่องน่าสนุกเช่นนี้ให้ได้เยี่ยมชม ไม่นานนักก็มีสตรีนางหนึ่งที่งดงามยิ่ง หากแต่ครึ่งหนึ่งของใบหน้าของนางสวมด้วยหน้ากากสีทองเอาไว้ จากนั้นไม่นานก็มีสตรีงดงามอีก12คนค่อยๆลอยลงมาตาม ทุกนางต่างยืนอยู่เหนือผิวน้ำจนเกิดเป็นระลอกคลื่นเล็กๆใต้ฝ่าเท้าของพวกนาง เนตรวิญญาณของเฉียวเฟิงทำงานในทันที จ้องมองพวกนางทีละคน พบว่าระดับต่ำสุดเป็นจอมยุทธขั้น3 สูงสุดเป็นจอมยุทธขั้น9 ผู้ติดตามของนางมารไม่ธรรมดาสามัญเลย นางเลี้ยงดูผู้คนของนางมาดีไม่น้อย ส่วนตัวของนางมารเองก็เป็นถึงเจ้ายุทธภพขั้นที่7 สำหรับยอดหญิงงามแล้วสถานการณ์แบบนี้ช่างน่าหมดหวัง หากแต่สำหรับเฉียวเฟิง คนเหล่านี้นับว่ายังไม่เท่าไหร่ แม้ตอนนี้เฉียวเฟิงจะเป็นเพียงแค่จอมยุทธขั้นหนึ่งก็ตาม ไม่ช้านางมารปิงเหยียนก็เดินก้าวเหยียบอากาศ ท่าร่างราวภูตผีเดินมาใกล้ๆ ย่างก้าวคล้ายรวดเร็วแต่ก็ไม่รวดเร็ว มันดูประหลาดและน่ากลัวไม่น้อย คล้ายนางต้องการแสดงความต่างของระดับพลังและความสามารถด้านเคล็ดวิชา นางย่างก้าวอย่างไม่รีบร้อน นอกจากนั้นทีท่าก็คล้ายไม่แยแสทุกสิ่ง ไม่ช้าก็มาหยุดที่ด้านหลังของทั้งสอง ยอดหญิงงามร่างสั่น นางแทบไม่รู้สึกตัวสักนิดเมื่อนางมารปิงเหยียนมาถึงตัว นี่หรือคือความห่างชั้นของฝีมือ ยิ่งข้าได้เห็นเจ้าใกล้ชิดเท่าไหร่แม่นางสตรี ข้าก็ยิ่งอิจฉาในความงดงามของเจ้ามากเท่านั้น สายตาของนางมารจดจ้องไปที่ยอดหญิงงาม ก็คล้ายจะเอามือจะไปสัมผัสใบหน้าของยอดหญิงงาม ยอดหญิงงามเร่งสะบัดตัวหนี พริบตานางมารบิงเหยียนก็ไปอยู่อีกฝั่งแล้ว เหตุใดดูเหมือนว่าข้าจะไม่ค่อยรู้เรื่องของเจ้ามากเท่าไหร่นัก แม่นางงามตะการ ความงามของเจ้าเช่นนี้และระดับฐานพลังระดับจอมยุทธขั้นสูง เจ้าคู่ควรที่จะมีชื่อเสียงทั่วหล้ามากกว่าองค์หญิงประจิม และสี่สุดยอดนงครามแห่งสำนักเหนือฟ้าเสียอีก ความงามของเจ้าเหนือล้ำกว่าพวกนางยิ่งนัก ไม่ช้านางมารเดินชอกช้อยห่างจากยอดหญิงงาม นางนั้นส่งสายตาให้เฉียวเฟิงก่อนเพ่งมอง ว้าว ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ นางมารปิงเหยียนพูดพร้อมทำตาลุกวาว รีบเอามือปิดปากคล้ายกำลังขบขัน สตรีที่งดงามกับบุรุษที่แสนอัปลักษณ์ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เช่นไร <laughs> ฮ่าฮ่า ความสัมพันธ์ของพวกเจ้าช่างทำให้ข้าขำขัน ตอนนี้เสียงหัวเราะของนางมารดังลั่นทั่วผืนป่าแล้ว เพราะเมื่อนางเห็นเฉียวเฟิงราวกับว่าเรื่องที่นางปรารถนาที่จะลืมมันกลับยิ่งชัดเจน นั่นจึงทำให้นางมารหยุดที่จะส่งเสียงหัวเราะที่ราวกับปรารถนาจะสาปแช่งโลกหล้านี้ไม่ได้ ตัวเฉียวเฟิงนั้นเข้าใจดีว่าตอนนี้นางมารรู้สึกเช่นไร นั่นเพราะมันรู้จักนางมารดีไม่แพ้ใคร หากแต่ตอนนี้ในมือของสวีอี้เฟยกำกระบี่แน่น นางพุ่งทะยานไปพร้อมกับกระบี่ในมือ กลายเป็นคลื่นกระบี่นับพัน หมุนเป็นเกลียวแหลมพร้อมรัศมีฆ่าฟันเป็นวงกว้างนับสิบช่วงตัว เสียงกรีดอากาศดังไปทั่ว หากแต่เป็นคนอื่นกระบวนท่านี้ช่างดูน่ากลัว หากแต่เหล่านางมารวิชาแบบนี้ช่างดูสามัญเหลือเกิน ไม่ทันที่นางมารปิงเหยียนจะลงมือ ผู้ติดตามของนางก็สลายกระบวนท่านี้ได้ในทันที กรงเล็บสีแดงปรากฏที่มือของสตรี12นาง สวีอี้เฟยนางไม่ได้ประหม่า กระบวนท่าเมื่อกี้เป็นเพียงท่าหลอก หากแต่ของจริงอยู่ที่กระบวนท่าภายหลัง ปานกระบี่นับหมื่นโพยพุ่งออกจากพื้นดินทั่วบริเวณ หมื่นกระบี่บรรจบฟ้า คือกระบวนท่าที่เปลี่ยนไอปานแผ่พุ่ง สร้างวงกระบี่ที่มีรัศมีทำลายล้างเป็นวงกว้าง กระบวนท่านี้ใช้พลังปานมากยิ่ง ยอดหญิงงามถึงกับเหนื่อยหอบในทันที หลังจากใช้กระบวนท่านี้ ตอนนี้นางได้ใช้กระบวนท่าที่แกร่งที่สุดของนางไปแล้ว นางเหนื่อยหอบ แต่นางหวังเพียงสร้างโอกาสหลบหนีให้กับเฉียวเฟิงน้อยของนางก็เพียงเท่านั้น เหล่าสตรีบริวารแห่งนางมารตอนนี้ต่างหมุนตัวหลบกระบี่นับหมื่นที่พวยพุ่งมาจากพื้นดินแล้ว เสียงกระบี่ปานปะทะกรงเล็บของพวกนางดังไปหมด นอกจากนั้นฝุ่นควันก็ฟุ้งโขมง หากแต่ภายในกลุ่มหมอกควันหลังจากออกกระบวนท่าไป ยอดหญิงงามมองเห็นโอกาสแล้ว ไม่ช้านางก็มองไปที่เฉียวเฟิงศิษย์รักของนาง หากแต่มันกลับยังยืนอยู่ที่เดิม ยอดหญิงงามเหนื่อยอ่อน ช่างโง่นัก นางกล่าวคำพร้อมน้ำตา นางอยากให้เฉียวเฟิงรีบหนีไป หากแต่การที่เฉียวเฟิงยังอยู่ไม่รู้ทำไม หากแต่หัวใจนางก็รู้สึกอุ่นใจอย่างประหลาด ไม่นานนักร่างของยอดหญิงงามก็อ่อนแรง แม้แต่กระบี่ก็ไม่มีแรงถือ เฉียวเฟิงเห็นดังนั้นก็รู้ทันทีว่านางต้องพิษของนางมารปิงเหยียนแล้ว ท่านอาจารย์ หากแต่ในชั่วเสี้ยววินาทีเฉียวเฟิงก็หยุดคิดเรื่องทั้งหมด และก้าวเข้าไปสู่ห้องมิติในห้วงจิตสำนึกของตนเอง มันขบคิดเรื่องราวต่างๆมากมายในนี้ กาลเวลาได้หยุดนิ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่มันใช้วิธีนี้ในการต่อสู้จริง มันมีเวลาราวกับว่าเป็นอนันต์ในห้องมิติแห่งนี้ ตอนนี้มันขบคิด นางมารปิงเหยียนช่างเป็นคนที่มันไม่คาดคิดจริงๆว่าจะพบเจอกันในเวลานี้ แม้คนทั่วหล้าปรารถนาจะล่าสังหารนาง หากแต่เฉียวเฟิงนั้นไม่ใช่ มันรู้จักนางดีเกินใคร และนางก็ดีกับเจ้าหมื่นมารมากมายเหลือเกินในอดีต บุญคุณของนางหากเฉียวเฟิงเป็นเจ้าหมื่นมาร ต่อให้มันเป็นทาสนาง100 ปี บุญคุณของนางที่มีต่อเจ้าหมื่นมาร เฉียวเฟิงก็หาใช้ได้หมดสิ้นไม่ และเพราะเป็นแบบนี้เฉียวเฟิงจึงไม่คิดที่จะลงมือเพื่อสังหารนาง ดังนั้นณตำหนักลับแห่งนางมาร มันจึงแจ้งว่าต้องการพูดคุยกับนางมาร นัดนางมารไปเจอไอ้หมาดำตัวละครที่มันเตรียมไว้ เพื่อวางแผนจะเป็นพันธมิตรกับนางมาร วิธีการนี้ดีมากกว่าการไปสังหารคนของนางมารจนหมด แต่ตอนนี้ทุกอย่างดูเหมือนไม่เป็นไปตามแผน แม้การหลบหนีเฉียวเฟิงจะทำได้อย่างง่ายดาย หากแต่มันก็ต้องเปิดเผยพลังต่อยอดหญิงงาม สิ่งนี้ก็ไม่ควรยิ่งในเวลานี้ มันณตอนนี้จึงนั่งนิ่งคิดแผนการอย่างเงียบงัน โดยมีเจ้ามารน้อยจ้องมองอยู่อย่างเงียบๆ โดยที่ในใจมันมักมีประโยคหนึ่งดังขึ้นอยู่ในหัวเรื่อยๆ ยายนางจึงไม่ไปหาเจ้าหมาดำ นางมาเจอข้าทำไม จากนั้นเฉียวเฟิงก็เอามือบีบนวดศีรษะ แม้จะไม่มีความรู้สึก เพราะเป็นเพียงสำนึกจิตวิญญาณก็ตาม นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ ระบบสังหารเทพ